สวัสดีครับวันนี้มะเมย์มะเหมี่ยวครอบครัว ม.ม้านะครับ ก็จะพามาเก็บนี่ครับผักขี้เหล็กนะครับนี่ โอ้ ยอดสวยๆทั้งนั้นนะครับนี่ครับดงขี้เหล็กทั้งนั้นเลยนะครับนี่ อยู่ข้างทางครับ ถนนไปนา สักที่หนึ่งนะครับ ผมนี่ โอ้มาผิวคล้ำดำแดงมากครับตากแดด โอเค เราไปเก็บผักขี้เหล็กกันครับ ยอดผักขี้เหล็กครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เราเก็บยอดผักขี้เหล็กครับนี่ ไม่ได้เอามีดมานะครับถ้าเอามีดมาตัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บน่าจะไวกว่านี้ครับ หัวสวยๆนะครับ ขี้เหล็กเขาโดนน้ำฝนครับโดนหน้าฝนโดนน้ำฝนครับ หาขี้เหล็กไปแกงครับ ยอดสวยๆอย่างนั้นครับ เราเน้นๆนะครับเน้นยอดเลยครับยอดอ่อนเลยครับ เราไม่เอาใบแก่นะครับเอายอดอ่อนๆเลย นี่ ยอดสวยๆนะครับ ขี้เหล็กครับขี้เหล็ก ขี้เหล็กนี่บอกเลยกินแล้ว นอนหลับดีนะครับ เหมือนเป็นยาดีในตัว นี่นะครับมะเหมียวก็กำลังเก็บนะครับ นี่ โอ้เก็บใหญ่เลยครับ มีแต่ยอดสวยๆเลยนะครับดูแดดยามเย็นแดดตอน ประมาณ5 โมงเย็นนะครับ แดดเย็นๆสาดแสงเข้ามาโดนใบนะครับ ใบยอดอ่อนผักขี้เหล็กนะครับ ดูโอ้ดูนี่ครับ ยอดกำลังน่ากินนะครับ เอาไปต้มครับต้องเอาไปต้มก่อนนะครับขั้นตอนการทำเดี๋ยวต้องให้มะเหมียวทำนะเขาถนัดมากครับเขาเป็นแม่สีเรือน เขาทำกับข้าวเก่งมากครับ โอ้โหแค่ต้นนี้ต้นเดียวก็น่าจะได้แกงหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย อาหารพื้นบ้านครับ อาหารพื้นบ้านอาหารข้างทางครับ หาได้ง่ายๆตามข้างทาง โอ้เหนียวมา ผักขี้เหล็กครับ ยอดอ่อนทั้งนั้นเลยยอดอ่อนๆเอาหมดอะ เรียบร้อย นี่ครับ ตะกร้าเราใกล้จะได้เต็มตะกร้าแล้วนะครับ ตะกร้าก็ใหญ่นะครับดูครับ ใหญ่อยู่นะครับ ฝั่งนี้ต้นนี้ก็มีอีกนะครับไม่ใช่ไม่มีครับมีทุกต้นครับยอดขี้เหล็กตัวนี้ครับ อาหารที่หากินได้ง่ายๆครับมีรอยคนมาเก็บไว้เหมือนกันครับ แล้วก็มาเก็บต่ออีกเขางอกมาใหม่แล้วก็มาเก็บ ยอดมันไปอีกนี่ ยอดขี้เหล็กทั้งนั้นเลย เอาแต่ยอดๆเลยครับ อ่อนๆไปเลย เน้น ข้างทางจะเป็นต้นขี้เหล็กทั้งนั้นเลยนะครับนี่ สองข้างทางจะเป็นต้นขี้เหล็กครับนี่ บรรยากาศ สวยๆทั้งนั้นเลย เก็บยอดขี้เหล็กได้ธรรมชาติมากนะ นี่ เจอยอดสวยแล้วนี่ ยอดยังสวย หักเลย เสียดายไม่ได้เอามีดมา มีดน่าจะตัดได้คล่องกว่านี้ นะ นี่ต้นนี้ก็มี นี่ก็เป็นทุ่งนานะครับนี่ บรรยากาศทุ่งนายามเย็น สวยๆนี่ฮะร่มรื่นดีครับยามเย็นครับ สองข้างทางตรงที่เก็บผักขี้เหล็กก็จะเป็น ทุ่งนาต้นกล้าต้นข้าวครับกำลังงอก สวยเขียวเลยนะครับนี่มันเขียวสวยเลยครับนี่สองฝั่งเลยครับ นี่เป็นรอยไถรอยอะไร นู้นฝั่งนู้นก็เป็นหมู่บ้านเป็นวัดครับดู บรรยากาศครับ มีหมาเห่าด้วยนะครับหมากำลังเห่าคนเก็บขี้เหล็กครับ เก็บต่อครับเก็บต่อ นี่เจอยอดแล้วนะครับยอดสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ถ้าอยู่ในเมืองใน กรุงเทพในนี่ไม่หาเก็บอย่างนี้กินยากนะครับต้องซื้อเขากินอย่างเดียวครับ ถ้าหาไปทำเองนี่ยากครับต้องบอกเลยว่ายาก นี่มาผมมาอยู่บ้านนอกแล้วมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ หากินแบบนี้ค่อนข้างง่ายครับ อาหารที่กินตั้งแต่เด็กครับ ตั้งแต่เด็กมีประโยชน์ครับ แต่ตอนที่ เป็นเด็กก็ไม่ได้ชอบนะครับอาหารพวกนี้ครับ ไปเก็บ ตายายให้ไปเก็บตามถนนข้างทางอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้ชอบจะกินนะครับ ก็ตายายใช้ไปเก็บ แม่ก็ใช้ไปเก็บ อะไรเงี้ย ก็ไปเก็บมาให้ จะทำให้กินยังไงก็สุดจะแล้วแต่นะครับ บางทีมันก็อาหารที่ มีประโยชน์แต่เราก็ไม่ค่อยชอบกินนะครับสมัยก่อน เราก็จะชอบผัดผัดแกงทอดอะไรที่แบบ มันๆอะไรเงี้ยครับสมัยตอนเป็นเด็กนะครับ โหยหาแต่แบบนั้นเพราะว่า มันหากินยากสมัยก่อนแต่พอเขาไปอยู่ในเมืองใหญ่เมืองกรุงทำงานไว้ทำงานปุ๊บ มันก็กลายเป็นแบบว่า เบื่ออาหารแบบ มันๆทอดๆครับตอนนี้อยากกลับมา อยากกินอาหารพื้นบ้านอาหารที่เป็นธรรมชาติ แบบนี้เลยครับ ไม่ชอบกิน อาหารผัดๆทอดๆเท่าไหร่ครับ ก็ลดลงครับก็กินครับแต่ก็ลดปริมาณลงบ้างครับ อันนี้ก็มาอยู่กับมะเหมียวมะเหมียวก็มาหากินพามาหากินในป่าครับ บอกนี่แหละอาหารเรา กินได้ทุกที่มะเหมียวบอก บางอย่างก็ไม่ต้องซื้อขายอยู่ที่นี่นะครับ เราจะเก็บไปขายก็แล้วแต่นะครับสุดแต่แล้วแต่นะครับแต่เราจะไปเก็บไปกินครับผม เก็บไปเรื่อยครับ ตอนนี้ก็เก็บครับเก็บ นี่ ลงไปนี่หน่อย เกือบตกครับ นี่ครับยอดสวยๆทั้งนั้นดูครับ ยอดขี้เหล็กสวยๆครับ แต่เสียดายผมไม่ได้เอามีดมา มันค่อนข้างเหนียวเหมือนกัน ถ้าเอามีดมาแบบมาตัดน่าจะไวกว่าครับ เดี๋ยวคราวหน้า อยากกินขี้เหล็กอีกแกงขี้เหล็กอีกเดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ แล้วก็จะ เอามีดมาพร้อมอุปกรณ์ที่มาพร้อมมากกว่านี้ อันนี้เอาแค่ ตะกร้า แล้วก็มือเปล่า มากันสองคน โอ้ สรุปไม่ได้ครับ รูดมาแต่ใบ รูดแต่ใบก็เอาวะ ดูดิครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็ยังแบบ มีให้เก็บตลอดใช่ไหมครับดูยอดครับ ดูโดนลม ลมพัดเย็นสบายด้วยนะครับ ลมพัดเย็น แล้วก็ เจอนี่ผักขี้เหล็กแบบธรรมชาติด้วยปลอดสารพิษ ไร้สารพิษ ดูดิครับ ยอดสวยๆทั้งนั้นเลยครับ อยากกีจีดจีดจีด เราจะเอาแกงใหญ่แกงน้อยแล้วแต่เรานะครับถ้าเอาแกงใหญ่แล้วก็เก็บไปเยอะหน่อย
เก็บแบบ ใบเขียวๆมันยังกินได้
โอ้หมาเริ่มเห่าแล้วครับ ตอนนี้หมาเริ่มเห่าแล้วครับ ไหน ดู ผมเจอยอดนี้ ยอดนี้อยู่สูงนะครับมะเหมียวก็เอาไม่ถึงเพราะว่ามะเหมียวตัวไม่ค่อยสูงเท่าผม มะเหมียวไม่ได้เตี้ยนะครับก็คือมะเหมียวตัวเล็กกว่าผมครับต้องบอกว่าตัวเล็กนะครับมะเหมียวเป็นไม่ใช่คนตัวเตี้ยนะครับเป็นตัวคนตัวเล็กครับ เขาบอกว่าไม่ใช่ตัวเตี้ยครับห้ามพูดว่าเตี้ยครับ เพราะเขาไม่ได้เตี้ยเขาบอกว่าเขาตัวเล็ก ผู้หญิงตัวเล็กน่ารักเขาว่า
เนี่ยคุณเมย์
ดู
ยอดอย่างสวย
โอ้โหมาแป๊บเดียวครับเกือบจะเต็มตะกร้าครับดูครับเมื่อกี้ นิดเดียวนะครับวันนี้ตอนนี้ ดูข้างบน นี่ไม่ต้องขึ้นไปข้างบนครับ เก็บแต่ข้างล่างนี่ดูยอด ขย่งเอานิดเดียวครับได้แหละ ถ้าบ้านทางชัยภูมิผมก็ที่เรียกว่า ผักขี้เหล็ก ที่นี่
เหมือนกัน
ฮะ
เหมือนกัน
ที่นี่ก็เรียกขี้เหล็กเหรอ
เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันนะ
เหมือนกัน
เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องออกเสียงเหมือนกันนะ <laughs> ภาษาชัยภูมิบ้านผมก็เขาเรียกว่าผักขี้เหล็ก ออกเสียงว่าผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็ก ถ้าภาษาภาคกลางก็เรียกว่าผักขี้เหล็ก ถ้าเรียกภาษาบ้านผมที่ชัยภูมิก็ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กผักขี้เหล็กนะครับถ้าเป็นภาษาเขมรภาษา นี่ครับอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ก็จะเรียกว่าอะไรนะเอาอีกที
กัน
ฮะ
กัน
กันเลย
<laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องออกแบบเออภาษาลอลิง
accent เนี่ย
กัน
กัน กันนะครับ
กัน
นี่ได้ความรู้ด้วยนะครับดูคลิปนี้ไปได้ความรู้เรื่องภาษาเรื่องการเรียกใช้ภาษาพืชผักพื้นบ้านด้วยนะครับ ผักขี้เหล็ก ได้ทั้ง3ภาษานะครับ มาเก็บผัก ได้ความรู้ได้ ได้ภาษาเพิ่มด้วยนะครับ ภาษาชัยภูมิ ผักขี้เหล็ก ภาษาภาคกลาง ผักขี้เหล็ก ภาษาสุรินทร์ภาษาเขมรก็ กันนะ
กัน
กันนะ กันเนี่ยคือกัน
<laughs> ดูปากดูปาก
ดูปาก ดูปากอะไรนะอีกทีอีกที
กัน
จัน
กัน
กัน กัน ต้องแลบลิ้นเนี่ยลูกกันนะครับออกเสียงให้ดูนะครับถึงจะเป็นกันนะครับกันนะครับ แปลว่าผักยอดผักขี้เหล็กหรือว่าขี้เหล็กเราเนี่ยนะครับกันนะครับ เก็บไปเรื่อยครับตอนนี้ก็เก็บไปเรื่อยโอ้เก็บเก่งมากครับ โอ้ยาวใบเขียวเข้มมากนะเคี้ยวไม่ค่อยได้แล้วฟันไม่ค่อยดีแล้ว
เขาก็ต้องเอาไปคัดอีกที
โอ้โห นี่เก็บแต่ช่วงล่างครับข้างล่างต้นมันนะครับเราไม่ได้ไปเก็บ ตรงข้างบนเลยนะครับนี่ดูยอด แดงๆเลยนะครับ อ่อนๆเลย เอาอ่อนๆอย่างนี้เลยครับจะได้เคี้ยวง่ายๆครับ นี่ เดินมานี่ก็เจอตลอดเลยนะครับ คือ เลือกเก็บได้เลย เราเลือกเก็บยอดได้เลยนะครับยอดขี้เหล็กครับนี่ เราไม่ต้อง แถมอยู่ในร่มด้วยไม่ต้องออกแดดเพราะมันมีร่มขี้เหล็กด้วยในตัวนะครับนี่ ยอดที่สวยนั้นดูครับ ผักขี้เหล็ก นี่ยอดสวยๆนี่ยอดสวยๆครับ อ๋อนี่ งามหลายงามหลายครับอย่างนี้ นี่ เก็บอย่างปานีต นี่ได้แล้วครับได้แล้ว ยอดเน้นๆครับบอกเลยว่ายอดเน้นๆนี่ ยอดผักขี้เหล็กเน้นๆ นี่ครับ ยอดเน้นๆยอดเน้นๆ แจ่มมากครับตรงนี้บอกเลยแจ่มมาก มาเลย ตอนนี้ก็สวย อ๋อ นี่เรียบร้อย นี่ก็ยอดนี่ยอดขี้เหล็กครับ โหเยอะมาก นู่นครับ ยาวไปถึงนู่นนะครับข้างทางเป็นต้นขี้เหล็กหมดนะครับ ดูครับจากที่ นะฝั่งนี้ทุ่งนา จากที่มอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนู้นครับ เดินมาเรื่อยๆครับดู ป่าขี้เหล็กต้องบอกว่าสองข้างทาง เก็บขี้เหล็ก หากินง่ายครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนเป็นอาหาร อยู่ที่ไหนก็ได้ถ้าเราไม่เลือกกินนะครับผม นี่แหละครับ ผักขี้เหล็ก อาหารสุดหรู มีประโยชน์ โภชนาการสูงนะครับผมนี่ บรรยากาศดีด้วยนะครับ โอ้เพลิดเพลินเพลิดเพลินครับ ฝั่งนี้ก็ทุ่งนาให้ดูทุ่งนาแล้วนู่นครับ ฝั่งนู้นจะเป็นวัว วัวกำลังกลับ เข้าคอกนะครับดูครับเห็นไหมครับ มีวัวด้วยคนกำลังเอาวัวเข้าคอกมีถนนรถ ก็ค่อนข้างวิ่งมาก็ติดวัวนะครับนู่นถนน มีวัวกำลังกลับเข้าบ้านตอนเย็นนะครับตอนค่ำนะ นี่โอเคบรรยากาศดู ต้นข้าวต้นนี้กำลัง งอกงามเหลือเกินนะครับผม ก็เดินเลาะๆมาเรื่อยๆครับนี่ บรรยากาศดีเหลือเกิน นี่นะครับเราก็เก็บ มาได้หนึ่งตะกร้าเต็มๆครับ วันนี้ได้ผักขี้เหล็กเยอะมากครับผม เรามาเก็บผักขี้เหล็กได้ผักขี้เหล็กเต็มตะกร้าครับผม ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้มะเมมะเหมี่ยวครอบครัวมะมะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม